ขอเชิญญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีกับคณะของจังหวัดชลบุรี โดยมีท่านเจ้าภาพก็คือ ประธานต้นก็คือคุณนำพรแก้วหอมพร้อมด้วยครอบครัวคุณทองสุขชัยภาพร้อมด้วยครอบครัวอาตมาภาพ ในนาม ผู้รักษาการเจ้าวาดหรือว่าเจ้าสำนักพระบุญเชนธีรจิตโต ของวัดเขาหนองบัวธรรมสถาน ขอเรียนเชิญญาติโยมทุกๆท่านร่วมเป็น เจ้าภาพร่วมกันเพื่อที่จะบูรณะอุโบสถ ซึ่งขณะนี้ทางวัดได้ทำการบูรณะไปแล้ว ซึ่งก็ยังเหลือขาดงบประมาณอีกจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะทำการบูรณะอุโบสถครั้งนี้ให้แล้วเสร็จตามที่เจตนา ฉะนั้นอาตมาภาพจึงขอ บอกบุญไปยังญาติโยมทุกๆท่าน ที่มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมสร้างกฐินในครั้งนี้ตามกำลังตามศรัทธานั่นเอง ฉะนั้นจึงขอฝากกับญาติกับโยมที่ได้เห็นคลิปนี้ เพื่อที่จะ อยากจะร่วมทำบุญหรือ ติดต่อโดยตรงที่เบอร์ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า ห้า เก้า หก เก้า โดยตรงที่อาตมาพระบุญเชนธีรจิตโตตามนี้เลย กำหนดการก็คือในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน แรม สิบสาม ค่ำเดือน สิบเอ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกานั้นเป็นการเจริญพุทธมนต์ฉลององค์กฐินแล้วก็วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนซึ่งเป็นวันอาทิตย์ พิธีกฐินที่จะถวายกฐินนั้นก็คือเวลา สิบสองนาฬิกา ก็เป็นเสร็จพิธีในงานนี้ก็ท่านเจ้าภาพก็ มีกองยาวมาแห่ให้ญาติโยมคนไหนอยากจะร่วมสนุกก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่าน
สูงเนินบ้านฉันนะครับ วันนี้อยู่ที่วัดหนองบัวสถาน ตำบลมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้เรามีโอกาส มาเยี่ยมวัดเขานะครับ ที่อยู่บนเขาบรรยากาศดีนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมนะครับ เรา จะขอบอกบุญแฟนเพจนะครับ ที่รับชมอยู่นะครับ ตอนนี้หนองบัวสถานเขากำลังสร้างอุโบสถนะครับ สวยงามนะครับ ตั้งอยู่ตระหง่านบนยอดเขา